สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ณัฐก็มีรถสวยๆมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถราคาเบาๆผ่อนสบายๆณัฐแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถ Toyota Vios 1.5e ปี 2011 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้ตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Vios ผ่อนสบายๆ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลย ยอหญิงหอหีบ 7692 กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยโลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ คันนี้นะคะอาจจะมีร่องรอยขีดข่วนบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่รับรองได้เลยว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ รับรองว่าถ้าให้เราได้ปรับสภาพขัดสี อาบน้ำปรับแป้งให้นะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ สวยๆวิงวิงวาวๆแน่นอนนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กแต่งซิ่งสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่แม็กซิ่งซิ่งเลยนะคะ ยางขอบ 17 นะคะ คันนี้ได้เป็นยางขอบ 17 ยางปี 2019 ขออภัย ยางปี 2018 นะคะ ขอบ 17 นะ ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถ 1 จุด แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวอีก 1 จุดดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับประตูสีได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ลูกค้าคันนี้ติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ดีไซน์ข้างรถมาอย่างสวยงามเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ กระจกเดิมแท้ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้นะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังรถคันนี้ก็โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ เพชรยนต์นะคะ ไม่นำรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ รถของเราโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ติดสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไฟด้านท้ายดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดเลยนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ติดมาตรงสปอยเลอร์ให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหา Vios ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ คันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ รถปี 2011 ตกผ่อนเดือนละ 5,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถได้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ รถสวยๆ แบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ติดปุ่มมาเพิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านสภาพสวยๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของคอนโซลหน้าจอเรือนไมล์ของเขาค่ะจะอยู่ตรงกลางของรถเลยนะคะ รุ่นนี้คอนโซลเขาจะตรงกลางนะจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวนะจะสตาร์ทรถให้ดูว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคะ มาแล้วคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 97,295 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ นะเครื่องเล่นเสียง CD นะคะ USB ได้นะ CD ได้นะคะ วิทยุ FM ได้ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ ลมแอร์ออกมานี้แบบคือลมแอร์เย็นมากนะคะ รถปีเก่าแต่ว่าแอร์เย็นมากนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย เสียบสาย AUX ได้นะคะ นี่ช่องเสียบ AUX นะคะ จะอยู่ตรงคอนโซลด้านล่างนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะคันนี้นะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้จะเป็นเบาะผ้า ข้อดีของเบาะผ้านะคะ ก็คือระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้า ข้อดีของเบาะผ้าระบายอากาศได้ดี เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆ อาจจะมีคราบฝุ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราดูแลทำความสะอาดให้นะคะ เพราะอย่างที่บอกรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ให้ลูกค้าชมสภาพสดๆ สภาพที่เราเพิ่งรับเข้ามานะคะ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักแน่นอนนะหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ มีเพียงแค่คราบฝุ่นเท่านั้นนะคะคันนี้เพราะว่า ยังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะคะ สวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลัง สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้1ช่องมีที่เกี่ยวเก็บของสัมภาระได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ ด้านหลังนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดภายนอกภายในให้รับรองว่าคันนี้นะคะ สวยๆวิ้งวิ้งว้าวๆนะคะคันนี้งดงามแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้โอ้โหเขามีในส่วนของถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะถาดท้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวแค่ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะคะ รับรองว่าคันนี้วิงวิงว้าวๆแน่นอนนะคะ ด้านล่างมีอะไรมาให้เราบ้างเดี๋ยวมาแง้มดูกัน อ่ะ ด้านล่างมีล้ออะไหล่มาให้เรียบร้อยถุงเครื่องมืออยู่ครบนะคะ ลูกค้าอะไหล่ครบอุปกรณ์ครบนะคะ ห้ามพลาดเลย ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ใครที่กำลังมองหา Vios ราคาเบาๆผ่อนสบายๆอยู่ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 ต้นๆ เท่านั้นเองติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ติดปุ่มมาเพิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านสภาพสวยๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของคอนโซลหน้าจอเรือนไมล์ของเขาค่ะจะอยู่ตรงกลางของรถเลยนะคะ รุ่นนี้คอนโซลเขาจะตรงกลางเนาะจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวนะจะสตาร์ทรถให้ดูว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคะ มาแล้วคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 97,295 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ นะเครื่องเล่นเสียง CD นะคะ USB ได้นะ CD ได้นะคะ วิทยุ FM ได้ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือแบบได้ 4 ระดับนะคะ ลมแอร์ออกมานี้แบบคือลมแอร์เย็นมากนะคะ รถปีเก่าแต่ว่าแอร์เย็นมากนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย เสียบสาย AUX ได้นะคะ นี่ช่องเสียบ AUX นะคะ จะอยู่ตรงคอนโซลด้านล่างนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะคันนี้จะเป็นเบาะผ้า ข้อดีของเบาะผ้านะคะ ก็คือระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้า ข้อดีของเบาะผ้าระบายอากาศได้ดี เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆ อาจจะมีคราบฝุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูแลทำความสะอาดให้นะคะ เพราะอย่างที่บอกรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ให้ลูกค้าชมสภาพสดๆ สภาพที่เราเพิ่งรับเข้ามานะคะ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักแน่นอนนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ มีเพียงแค่คราบฝุ่นเท่านั้นนะคะคันนี้เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะคะ สวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลัง สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้1ช่องมีที่เกี่ยวเก็บของสัมภาระได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ ด้านหลังนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดภายนอกภายในให้รับรองว่าคันนี้นะคะ สวยๆวิ้งวิ้งว้าวๆนะคะคันนี้งดงามแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้โอ้โหเขามีในส่วนของถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะถาดท้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวแค่ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะคะ รับรองว่าคันนี้วิงวิงว้าวๆแน่นอนนะคะ ด้านล่างมีอะไรมาให้เราบ้างเดี๋ยวมาแง้มดูกัน ด้านล่างมีล้ออะไหล่มาให้เรียบร้อยถุงเครื่องมืออยู่ครบนะคะ ลูกค้าอะไหล่ครบอุปกรณ์ครบนะคะ ห้ามพลาดเลย ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ใครที่กำลังมองหา Vios ราคาเบาๆผ่อนสบายๆอยู่ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 098 2609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด4สูบ 1,500 ซีซี 109 แรงม้านะคะภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับสภาพรถคันนี้เลยนะคะ อันนี้เข้ามาสภาพไหนเราก็นัดก็มาถ่ายรีวิวให้สภาพนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำการปรับสภาพทำสปาให้อีกรอบนึงรับรองว่าสวยงามวิงวิงวาวแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเครื่องยนต์เดิมแท้นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะแม้ว่าฝุ่นจะเกาะขนาดไหนแต่ว่าจุดเม็ดอาร์ตก็มีให้เห็นเด่นชัดนะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอก.ติดอยู่นะ โลโก้โตโยต้านะคะ ติดอยู่ตรงฝากระโปรงให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ รับประกันได้เลยว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Vios ราคาเบาๆผ่อนสบายๆอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้แล้วสนใจในรถคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5E ปี 2011 นะคะ ราคาอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ ตกผ่อนอยู่เดือนละ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากเข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้ณัฐก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ